ครับเริ่มครับ
วิธีกดมังคุดนะครับดูนะครับท่านผู้ชม แตกแล้วครับเห็นไหมครับ วิธีแกะง่ายๆนี่เชิญเลยครับ
โอ้โห
นี่นะครับแตกแล้วครับมาด้านนี้นะครับ โอ้โห
น่าทึ่งจริงๆ
รีบบอกนะครับแล้วก็ดึงนี้นะครับ
โอ้โหน่าทึ่งน่ากินจริงๆนะครับท่านผู้ชมดูสิ
ท่านผู้ชม หายากนะครับ
เยี่ยมมากเลยกิน
ภูมิปัญญาของเรานะครับ
นะฮะ
네 마음에 자리 잡은 또 다른 그녀 찾았어. 더 이상 알고 싶진 않아. 그냥 조용히 날 잊어줄게. Oh happy happy day. Oh happy happy smile. 나도 다른 사람 만나도 지금보다 더 행복할지도 몰라. 가슴이 답답해지고 화가 나.